มินิโมโตรับรางวัลที่หนึ่งสองสี่สามที่สองสองหกที่สามเบอร์หนึ่งและที่สี่ห้าแปด ต่อไปรุ่นสุดท้ายใจเย็นๆสูตรโอเพ่นโฮช็อตขยับไปเป็น
เอาแล้ว
สองพัน
จากไอ้หุ้ยหอสวัสดิ์ยนต์ด้วย
ผู้ชมครับจบจากรุ่นนี้แล้วผู้ชมลงจากเนินทั้งหมดนะครับจบจากรุ่นนี้แล้วต้องลงทั้งหมดรุ่นใหญ่ไฟกระพริบพร้อมทำการแสดงกันแล้ว เออ ทศพลทรงโม รางวัลอยู่ที่เวที ไอ้ทศ ไปกันแล้วตอนนี้ครับทีวีก็ดับไปหมดแล้วใครเตะปลั๊กไฟหลุดส่วนช่างต้อยก็เมาอย่างเดียวเลยข้างบนก็จอดำจอมองไม่เห็นหาจุดชนะอีกแล้วตามด้วยเจ้าบอสครับเจ้าบอส โอ้ใส่กันเต็มที่กันเลยครับตอนนี้ครับเอาเงินเบิ้ลอีก แปดพัน กำลังจะออกอีกแล้วนะฮะ ตกใจเลยมันวิ่งมาแล้วก็มีเรื่องที่ไหนได้มารับรางวัล ได้ เดี๋ยวมั่นประกาศให้อ่าจัดไปเรามาเจอความมันแจกกระจาย จากโปรล้อเอสตองกันก่อนเลยครับอาจุดชนะทำได้ดีไล่จากที่หนึ่งเข้าไปครับหมายเลขหนึ่งหนึ่งเจ็ดเห็นแป๊บๆแล้วหนึ่งหนึ่งเจ็ดครับโอ้ จากหมอพจธรพิมพ์เที่ยงช่างใหญ่หนองแหวนครับอันดับที่สามปอนธรรมนูญบัวผุดอ่า เอาแล้วหนึ่งกับสองอาอาโอ้โหมาแล้วมากับในในกับนอกยังไงแย่งชิงกันแล้วเงินรางวัลไม่เท่ากันยังไงได้ไม่ได้โอ้โหยังไงครับอากิจนะยังเอาอยู่หมอพงศธรพิมพ์เที่ยงจะทำยังไงอันดับที่สามมาแล้วด้วยพุทธิเมธแกร่ก้า
เอาแล้ว
พุทธิเมธแกร่ก้า โอ้ โอ้โหไปกันแล้วสูตรโอเพนใจเย็นๆเดี๋ยวให้ warm up lap ได้คนละหนึ่งรอบรุ่นนี้หนึ่งสองสามมารถมาตรวจสภาพแจกเงินเบิ้ลเหมือนเดิมแปดพัน เอากันแล้วครับผู้นำยังไงล่ะเปลี่ยนเป็นเจ้าบอลวัฒนธรรมพิมพ์เที่ยงเอารถมาตรวจสภาพเลย ใจน้องหนอนที่สองหาจิตนะครับที่สามพระเดชแจก้าที่สี่ปอนธรรมนูญบัวผุดครับ นี่ที่ห้ากำลังมาทัดผลหมายทองระดับที่ห้า